สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Looper ที วี นะครับ อยู่กับผม Looper Man นะครับ และวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตัดเพลงแล้วก็ทำเพลงใน Youtube ให้เป็นเพลง MP3 เพื่อให้เราได้ฟังกันในเครื่อง โดยไม่ต้องเปิด Youtube นั่นเองนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก่อนที่เราจะตัดเพลงนะครับ เราก็จะต้องมี เอ่อเพลงที่เป็น MP3 อยู่ในเครื่องเราก่อนนะครับ ผมก็จะทำเพลงใน Youtube ให้เป็น MP3 ให้ดูนะครับ เช่นเพลงนี้นะครับ Party Rock and Dem นี่นะครับ ก็วิธีทำให้เป็น MP3 ได้นะครับ ก็คุณต้องเปิดเว็บนี้ขึ้นมาครับ YouTube to MP3 นะครับ อ่าก็ก็จะเอ่อผมก็จะใส่ลิงก์ YouTube to MP3 นี้ไว้ให้ใต้ description นะครับ โอเคครับ ก็วิธีทำนะครับ หลังจากที่คุณเปิดเว็บนี้มาแล้วนะครับ เปลี่ยนเพลงดีกว่า อ่ะ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง โอเค อ่า จะสมมุติผมจะเอาเพลง What Does the Fox Say อ่า นะครับ โอเค สักครู่ครับ โอเค มาละ ก๊อปก็วิธีนะครับ ให้เราก๊อปเว็บ ก๊อปเว็บของ What Does the Fox Say ที่อยู่เว็บไปนะครับ ก๊อปเว็บตรงนี้ครับ ก็ให้มาวางในเว็บที่เปิดขึ้นมา นี่นะครับ ช่องด้านบนคำคำว่า convert video นะครับ ก็ถ้าอยากก็ Ctrl V วางไปได้เลยครับ หรือถ้าไม่แน่ใจว่าใช่ที่เรามาหรือเปล่าก็ลบอันเก่าไปก่อน แล้วก็คลิกขวาวางหรือ Ctrl V ก็ได้นะครับ แล้วก็กด convert video ครับ อ่า เว็บนี้ก็จะทำการ convert วิดีโอใน Youtube ให้เป็น MP3 ให้เราได้ฟังกันได้แล้วนะครับ หลังจากได้มาแล้วเราก็กดดาวน์โหลดครับ โอเค ก็นี้มันจะเป็นให้เราเลือกว่าจะเซฟไว้ที่ไหน ผมก็เอาเซฟไว้ในไดซีแล้วกันนะครับ เอ้ยไดดีเออ <laughs> เบอร์เรา โอเค ก็อ่า อันนี้มันก็จะกดเริ่มดาวน์โหลดไป ก็เปิด เปิด เปิดด้วย นี่ โอเคครับ มาสักครู่ครับ เอ่อ โอเค ก็จะเห็นว่าเราได้ไฟล์ที่เป็น MP3 มาแล้วนะครับ แบบไม่มีรูปภาพอะไรต่างๆนะครับ โอเคครับ ไปเถอะครับ ก็ ต่อไปผมก็จะมาสอนวิธีตัดตัดเพลงนะครับว่าเราต้องการแค่ส่วนนี้นะครับ เพื่อเอาไปทำคลิปใส่ในคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราได้คลิปมาแล้วครับ ให้เรามาเว็บนี้ครับ mp3 cut dot net นี่นะครับ มันก็จะเอาเอาใส่ไว้ในใต้ description นะครับ ก็มากดตัดกันได้ ก็กด open file ครับ open file ก็เลือกไฟล์ที่เราจะตัดเพลงจะตัดก็ what does the fox say ที่ผมเซฟมาเมื่อกี้นะครับ โอเคคลิกมามาแล้วนะครับ อ่า ก็รอมันเสร็จไป โอเค อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับ สักครู่ครับรับโทรศัพท์อ่ะโอเคครับ ก็กลับมากันแล้ว <laughs> เมื่อกี้รับโทรศัพท์นิดหน่อย อ่ะ ก็พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่จะให้เราตัดเพลงกันแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเริ่มนะครับ
Quack and fish go blub and the sea.
ตอนนี้ครับ ก็ให้เราตัดว่าต้องการตัดตรงไหน สมมุติผมต้องการตัดตรงท่อนฮุก
What does the fox say?
โอเค ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดจบที่เราจะตัดถึงนั่นเองนะครับ
Sing my stand. Happy, happy, hey, ho, happy, happy, ho. What? Big blue.
โอเค ก็
What the? What does the fox say? Fuck say. What does the fox say?
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้จุดที่เราต้องการตัดแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือกดคัดครับ อ่า ก็ง่ายๆครับ มาแบบนี้เลือกไฟล์ MP3 มาแล้วก็ตัดตรงไหน ก็เมื่อเราคัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยครับ อ่า ก็เอามาเลือกไว้เซฟ จะเซฟไว้ตรงไหนคุณก็กดเซฟไปเลยครับ อ่า เซฟเสร็จแล้ว จะเปิดให้ดูครับว่าตรงตัดเนี่ย ตัดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับไหนวะอ๋อโอเค อันนี้ครับผมก็จะเปิดให้ฟัง
What does the fox say?
ก็จะมาเฉพาะส่วนที่เราตัดนะครับ
What the fox say? What the fox say?
โอเคครับ ก็สำหรับวิธีง่ายๆนี้ที่สามารถทำกันได้ทุกคนง่ายๆ ก็ทำในเว็บง่ายๆ ไม่ต้องโหลดเว็บอะไรมาพวกนี้นะครับ ก็แค่เปิดเว็บขึ้นมาแล้วก็ดาวน์โหลด MP3 แล้วก็ตัดโปรแกรม เอ้ยไม่ใช่โปรแกรมดิ เป็นเว็บตัด เออ ตัดฟรีนะครับ ไม่เสียเงินก็ มาใช้งานกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกด Like ใช่กด Share ชอบมากกด subscribe นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม